พี่โน่ก็โพสต์ประมาณว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะแต่ว่าแบบเออก็พยายามแบบหาเวลาอยู่มันไม่ได้
อืม
ค่ะ
เจอยังไงคะงานใครแน่นกันแน่
จริง ๆ ก็ทั้งคู่อะค่ะ เหมือนมีสิ่งที่ต้องทำทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็จริง ๆ เป็นช่วงที่ต้องหา พยายามหาเวลาให้ตรงกันให้ได้
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ทุกอาทิตย์หรือทุกสองอาทิตย์หรือทุกเดือนหรือไง
เออ ก็คือเมื่อ อืม จริง ๆ คือว่างเมื่อไหร่ก็จะเจอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเดี๋ยวณิชาเองก็ต้องบินแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้เจอยาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็พยายาม manage เวลาให้ ให้บาลันซ์ที่สุด
อืม
ค่ะ
ถึงขั้นแบบพี่โน่โพสต์ในไอจี
โพสต์เลย
เออ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า?
เออว่าแบบ เออแต่ก็คิดฮอดนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อะไรนะ <laughs>
<laughs>
ก็ ค่ะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ ที่ ที่ทั้งณิชาแล้วก็พี่โน่พยายาม balance เวลาให้ได้อยู่จริง ๆ ค่ะ แบบไม่ เพราะว่าก็ ถ้าได้เจอกันมันก็จะเป็นกำลังใจในการทำงาน อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็จะดี
ส่วนใหญ่คิวเราจะยากกว่าไหม เพราะเขาโพสต์งั้นดูน่าจะคิวเราน่าจะยากกว่าเขานะ
อืม
หนูว่าทั้งคู่ค่ะ เหมือนแบบพี่โน่ก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากๆแล้วก็ถ่ายหนังด้วย
อืม
ละครก็กำลังจะเปิด
อืม
ต้องเวิร์กช็อป ต้องดูแลร่างกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็มีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะไปหมด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆทั้งคู่ค่ะ แต่ก็พยายามแบบหาเวลาให้ตรงกันก็ได้
อืม
หรือว่าไม่ ไม่งั้นก็เวลาที่หนูว่างหนูก็ไปเจอเขาที่
อืม
สนามบอลที่
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไปกินข้าวกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้แบบเราก็ไม่ได้น้อยใจกันใช่ไหมว่าแบบอุ้ยเวลามันไม่ได้ตรงกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตรงกันเลย
ไม่ค่ะ ไม่เลย
อืม
คืออยากให้ทุกคนเต็มที่กับการใช้ชีวิตมากๆ เหมือนทั้งสองคนก็คุยกันแล้วว่าแบบพี่โน่อยากทำอะไรแบบใช้ชีวิตใน part วงกลมของพี่โน่ให้สุดเลย ณิชาก็จะเต็มที่เหมือนกัน
อืม
แล้วเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราเจอกันเราก็ให้กำลังใจกัน มันก็น่าจะดีกว่าค่ะ
เวลาไม่มีถึงขั้นแบบไม่ได้แชตหา
ใช่
ไม่ได้โทรหาเลยใช่ไหมคะ?
จริงๆ เป็นคนไม่ได้แชทกันเยอะอยู่แล้ว จะแบบว่าถ้าว่างก็โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะไม่จะไม่ได้แบบต้องพิมพ์อะไรตลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าก็อยากโฟกัสกับสิ่งตรงหน้ากันด้วย
อืม
แต่ทุกวันต้องได้ยินเสียงปะ
อืม
อะไรนะ
ทุกวันแบบต้องได้ยิน
ทุกวันต้องได้ยินเสียง
ทำไมมันต้องทำหน้ากุ้มกิ่ม
เสียง
<laughs> ก็ค่ะก็ได้ยินก็ดี
เออ
มันก็เป็นกำลังใจแบบค่ะ
อืม
เติมพลังเนาะ
ใช่
ยกปุ๊บคิดถึงนะครับเลยไหมคะ?
อันนี้ขอเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
ดูแย่มากเลยอะ
<laughs> ไม่ได้
<laughs>
ก็ ก็ ก็มีค่ะ ก็แบบมีพูดอะไรให้กำลังใจกันเป็นปกติเติมใจ
อืม
เติมใจกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน ในส่วนของการที่คุยผ่านโทรศัพท์ สิ่งที่เห็นว่า อุ๊ย พี่โน่กำลังเหนื่อยในเรื่องนี้คืออะไรเหรอ?
โอ้ ถ่ายหนังเขาก็เหนื่อยนะคะ
อืม
ถ่ายหนัง ถ้าน่าจะเดือดมากเลยอะเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ว่าว่าแบบเหมือนใช้ร่างกายหนักด้วยตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
หลายอย่างค่ะตอนงานฟุตบอลของพี่ที่เขาไปดูแลก็ก็เหนื่อยค่ะ
ห่วง
คือท
ห่วงแสดงว่าเหมือนเราเป็นห่วงเนาะหลายงานมากหลายๆแบบ part มากเลยอ่ะ
ก็เป็นห่วงค่ะแต่ว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนแบบดูแลตัวเองดีมากร่างกายแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยก็หนูอาจจะน่าเป็นห่วงกว่าอีก
อืม อืม <chuckles>
<laughs> ค่ะในทางกลับกัน
พี่ พี่โน่มีความเป็นห่วงและบอกกับเราย้ำเสมอว่าเรื่องอะไรคะ
น่าจะเรื่องการกินค่ะแบบ
การกิน
ใช่บางทีหนูทำงานเยอะๆแล้วหนูแบบเหนื่อยหนูก็จะเลือกที่จะนอนมากกว่าที่จะแบบที่จะทานข้าวเป็นมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องนั้นเสียมากกว่าค่ะ
อ๋อ อืม ไม่ใช่ว่าความคิดถึงทำให้เรากินข้าวไม่ลงถูกไหมคะ? <chuckles> นิด มีแหละ นิดหนึ่งอะเนาะ
อืมดูผอมลงนะ
ต้องมีไหม <laughs> คือ
<laughs> ส่งซิกกันไปกัน
ก็จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าเจอก็อาจจะกินข้าวอร่อยขึ้น
อา เออ
เออนี่แหละ
<laughs>
เรียกว่างานมันดึงเรา
ได้แล้ว
ทำให้วาเลนไทน์ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ ใช่ไหม?
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าวาเลนไทน์หนูก็ไปทำงานต่างจังหวัด
อืม
กลับมาวันนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ได้เจอค่ะเพราะว่าพี่โน่เขาก็ถ่ายหนังเสร็จเขาก็กลับมาเจอแล้วก็กลับไปถ่ายหนังต่อ
อ๋อ เหรอ
ค่ะก็ต้องขอบคุณที่เขา
อา
เขาแบบมาใช่ค่ะ
วิ่งงานมาหาเลยใช่ไหม ไปฉลองกันที่ไหนยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ฉลองเลยค่ะก็เจอกันที่บ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็พี่เขากลับไปทำงานก็แยกย้ายอะ
อืมแต่สิ่งที่หวานกว่านั้นคือการโพสต์รูปลงใช่ไหมคะ
ใช่
T Love N หรือเปล่า?
อ๋อค่ะ <laughs> ก็ก็น่ารักดีค่ะก็ก็ค่ะ
<chuckles> อืม อืม ตอนนั้นเรา เรารู้ไหมคะว่าพี่เขาจะโพสต์รูปนี้ลง แล้วก็สัญลักษณ์คือการกอดกัน
ไม่รู้ค่ะ
ซัปพอร์ตกัน อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยเพราะว่าจริงๆวันนั้นไม่มีรูปจะให้โพสต์ด้วยค่ะแบบคือรูปเก่าๆก็ลงไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะเราเป็นคนเหมือนแบบถ้าถ้าเจอกันก็จะถ่ายรูปกันน้อยมากเลยอะก็จะแบบว่าใช้เวลาตรงหน้าให้ให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็จะลืมถ่ายรูปบ้างก็ไม่มีรูปลงแต่ว่าก็วันนั้นของของหนูหนูก็เลยแบบเอ้ยขอถ่ายรูปก่อนออกบ้านจึ๊หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อา ได้ถามพี่โน่ไหมคะว่ารูปนั้นมีความหมายยังไงบ้าง?
อุ๊ยไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถามเลยใช่ไหม แต่ว่าเพราะมัน
ใช่
มันอิ่มความหมายไปแล้ว เลยไม่ต้องถาม
ใช่เรารู้กันไม่ต้องพูด <laughs>
เออ <chuckles> คนโสดตายแบบ
<laughs> เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมเพราะคอมเมนต์ก็แซวทุกคน
ค่ะ ไม่ได้อ่าน โอ๊ยไม่ได้อ่านเลยอะ
อือฮึ <laughs> แต่มีแผนวางแผนไหมว่าเออเราจะไปเที่ยวกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเออเราไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
เออใช่
แบบพักหนึ่งอะไร
ไม่มีแต่วางแผนว่าจะให้ต้องมาดูฮาลาบาร่ากันนะคะทุกคน
เออ
<laughs> ไม่ใช่ เข้าหนัง
เข้าหนังเลย จะให้ดูหนัง
ค่ะ
มาแล้วใช่ไหม
ผีเลยเหรอ?
ใช่ค่ะเราก็
เออ
ดูหนังผีถ้าใครมีแฟนก็แบบอ้าว
เออ
อ้าว หันไปตกใจกับคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงนะ ยังไงนะถ้าเกิดเขานั่งข้างๆแล้วต้องยังไงนะ
แบบอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าว่าหนังจะน่ากลัวยังไงเราก็ใส่เต็มที่ได้เลย
ใช่คือเรื่องเนี้ยหลอนแน่นอนใครที่กำลังคุยคุยกับใครอยู่แล้วอยากมีปฏิสัมพันธ์ moment ก็เข้ามาดูฮาลาบาลาได้ค่ะ
เออ เออ <laughs> โม
เออเลิศนะ
moment นี้เราเกิดกับเกิดกับเราบ่อยไหมคะที่แบบหนัง jump scare แล้วแบบ
เออก็บ่อยค่ะเพราะว่าเป็นคนเป็นคนกลัว
อืม
อ่า
แต่ว่าชอบดู
อ่
ใช่
กลัวหนังผีแต่เล่นอะไรอย่างนี้
า
ใช่ค่ะก็ท้าทายดีเหมือนกันค่ะตอนถ่ายก็กลัวจริงอ่ะ
อืม อืม
เออเล่นเองกลัวเอง
แบบ ใช่เพราะว่าบรรยากาศเขาเซตฉากอะไรแบบ
อืม
หลอน <chuckles>
เห็นว่าเรื่องนี้ที่บอกว่าหนักที่สุดในชีวิตถูกไหมคะมันส่งผลต่อสภาพจิตใจหรือว่าร่างกายเรายังไงบ้างครับ
คือจริงๆที่บอกว่าหนักที่สุดในชีวิตคือช่วงเอ่อเวลาถ่ายอาจจะไม่ได้นานค่ะแต่ว่าด้วยตัวละครเขาเจอเรื่องที่มัน ที่มันพีคสุดมากๆอะเลยเลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใช้ร่างกายในในในสถานการณ์นั้นหนักมากๆอะค่ะคือแบบถ่ายหนังจบแล้วหนูกลับบ้านมากรุงเทพแล้วก็ยังแบบหนูปวดเขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้ออักเสบไปสามวันทั้งตัวด้วยค่ะไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งคือทั้งตัวเลย
อืม โอ้โหทั้งตัว
มัน
ก็
ภาวะเครียดนี้ไหม
มันภาวะที่ที่ตัวละครเจอมันหนักมากๆค่ะมัน
แล้วก็แล้วก็ใช้ร่างกายหนักด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะทั้งทั้งภาวะในจิตใจแล้วก็ร่างกายอะไร
อิน
ใช่เราก็เต็มที่ค่ะเราก็อยาก
อื ม
ให้ทุกคนไปดูด้วยนะคะ
เห็นว่ามันก็พาเราไปแตะในจุดที่สูงสุดของเรา มันมันฟินเหรอคะหรือว่ามันยังไง
<laughs> การ หนูว่ามันไม่ใช่ไม่ไม่รู้ว่ามันเรียกมันมันแตะพาร่างกายหนูแล้วกันไปไปหนูไม่บอกค่ะว่า <laughs> แต่ว่ามันมันพาร่างกายเราตัวละครเนี้ยมันพาไปแบบจุดที่มันรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วเว้ยอย่างเงี้ย <laughs> เอออะไรประมาณนั้นนะคะแบบ
อืม เออ เออ อืม
อ้าแบบแบบโหดอะค่ะ
ฝาก support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออ
เออ
เออ support ผู้
สุดท้าย
อุ้ย
หญิงคนนี้หน่อยได้ไหม
ประโยคนี้เลย
ฝาก support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
คะเอามา เออวันไหนคะพี่
เออวันที่สาม
วันที่สามเมษายนนะคะอยากให้ทุกคนมาดูถ้าใครอย่างที่บอกนะคะไม่ไม่จำเป็นแค่ต้องชอบดูหนังผีอย่างเดียวนะคะคนที่มีคู่และอยากมี moment ก็มาดูได้เหมือนกัน <laughs> ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าฝากด้วยค่ะทุกคนตั้งใจทำงานมากแล้วก็แบบเรื่องนี้หนูว่ามันเป็นหนังผีที่ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่ทุกคนเคยเห็นแน่นอนมันมันจิตหลุดมันหลอนอย่างชื่อเรื่องเลยค่ะมันพาไปสุดมากๆค่ะ
อืม อ่า ไม่แน่จะได้เจอพี่โตโน่กับพี่ณิชาเนาะในโรง
ได้ค่ะ
เออ
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ปู